สวัสดีครับ อยากจะนำเสนอหลักสูตรการโค้ชเพื่อสร้างผลการปฏิบัติงานที่สูงขึ้น Plus ครับ เป็นเวอร์ชัน Plus เนื้อหาก็จะแบ่งเป็น 4 session ครับ เพื่อจะทำให้ผู้เรียนได้ เชื่อมโยง ค่อยๆนำ การโค้ชเชื่อมโยงกับการสร้างผลการปฏิบัติงานให้ทีมงานครับ เป็นเรื่องของ performance ครับ session แรกก็จะทำให้เห็นภาพเรื่องของ การบริหารผลการปฏิบัติงานครับ เป็นเรื่องของ performance management ครับ performance management นี้ก็จะทำให้ผู้เรียนในฐานะหัวหน้างาน ในฐานะผู้จัดการ ในฐานะผู้บริหาร เห็นความสำคัญว่าวันนี้ครับ ภารกิจอันหนึ่งครับที่หัวหน้างานต้องให้ความสำคัญคือ การทำให้ทีมงานมีผลการปฏิบัติงานที่สูงขึ้นครับ เราเรียกว่าเป็นเรื่องของ high performance ครับงั้นหลักการบริหารผลการปฏิบัติงานเป็นอย่างไร ก็จะทำให้ผู้เรียนได้ตระหนักรู้ครับว่าโอเค อาจจะต้องกำหนดที่ตัวเป้าหมายนะครับ วางแผนการ พัฒนาและให้ทีมงานได้ปฏิบัติ พร้อมมีการตรวจประเมินตรวจสอบ แล้วก็ coaching แล้วก็ feedback ทีมงานครับ งั้นจะมีการสำรวจแนวคิดของผู้เรียนครับว่าคิดอย่างไรเกี่ยวกับการบริหารผลการปฏิบัติงาน ตรงนี้ครับก็จะทำให้ผู้เรียนเกิดการตระหนักรู้ครับว่าอ๋อการบริหารผลการปฏิบัติงานที่ตัวเองปฏิบัติอยู่นั้น จะทำอย่างไรเพิ่มเติมครับ ตรงจุดที่จะทำไงเพิ่มเติมนี่แหละครับ ก็จะทำให้เห็นวัฏจักรของการบริหาร ผลการปฏิบัติงานในแบบต่างๆของตัวเอง หลังจากนั้นครับก็จะสรุปเป็นแนวทางว่าต่อไป ถ้าเป็นไปได้เราจะบริหารผลการปฏิบัติงานให้ดีขึ้นได้อย่างไร ระหว่างการบริหารผลการปฏิบัติงานครับในวัฏจักรนั้นก็จะมี เทคนิคหรือมีช่วงเวลาครับ หลังจากการประเมินแล้วจะต้องมีการ coaching and feedback ทีมงานครับ session ที่ 2 ก็จะทำให้เราได้เรียนรู้ครับ ผู้เรียนก็จะเริ่มเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของทักษะที่สำคัญของการโค้ชงานครับ coaching skill ครับ จะเป็นเรื่องของการใช้คำถามที่ทรงพลังครับ คำถามของโค้ชจะเป็นคำถามเปิดเชิงบวก สร้างแนวคิดให้กับ ผู้ที่ได้รับการโค้ชครับ เพื่อทำให้เขาดึงศักยภาพตัวเองออกมาครับ ตรงจุดนี้ครับระหว่างที่ถาม โค้ชจะใช้ทักษะการฟังเชิงลึกอย่างตั้งใจครับ ทักษะการฟังนี้ก็จะมาช่วยทำให้โค้ชไม่รีบสรุปบนกรอบความคิดของโค้ชครับ แต่จะใช้การฟังเพื่อถามคำถามที่ต่อยอด การฟังของโค้ชที่เป็นการฟังอย่างตั้งใจนั้น จะฟังไปถึงจุดประสงค์ ฟังไปถึงกรอบความคิด ฟังไปได้ยินความรู้สึกของผู้ที่เรากำลังโค้ชอยู่ด้วยครับ ทักษะการให้ positive feedback ครับ เป็นเรื่องของการให้ข้อมูลป้อนกลับเชิงบวกครับ ทักษะของการสื่อสารสร้างความสัมพันธ์ที่ดีเป็นเรื่องของ direct communication ตรงจุดนี้แหละครับ ก็จะทำให้ผู้เรียนผสมผสานทักษะการโค้ชไปสู่เป้าหมาย ซึ่งเป็น performance management ครับ เพื่อให้ผู้ที่ไปโค้ชนั้นสามารถสร้างผลการปฏิบัติงานของตัวเองให้สูงขึ้นได้ครับ งั้นการทักษะพัฒนาทักษะเหล่านี้ก็จะทำให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้และก็เข้าใจ เพราะฉะนั้นกิจกรรมที่เป็นเชิง role play ก็จะทำให้ผู้เรียนได้ฝึก จะมีตัวอย่างคำถามครับที่ทำให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ว่าจะต้องถามอย่างไรนะครับ ถึงจะทำให้ผู้เรียนหรือผู้ที่ถูกโค้ชนั้นตระหนักรู้ได้ด้วยตัวเองครับ จะมีเทคนิคการฟังครับผ่านกรณีศึกษาต่างๆ ก็จะทำให้จากเดิมนั้นฟังแล้วจับประเด็นไม่ได้ครับ ก็จะเริ่มฟังแล้วจับประเด็นได้ สามารถเอาไปประยุกต์ใช้กับสถานการณ์ของตัวเองได้ครับ งั้น session ที่ 3 ก็จะทำให้ผู้เรียนเห็นภาพว่า สามารถนำทักษะการโค้ชไปใช้ในสถานการณ์ต่างๆ ได้ค่อนข้างเยอะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการโค้ชเพื่อตั้งเป้าหมาย ตรงนี้สำคัญครับ เพราะว่าหากไม่มีเป้าหมาย ผู้ที่รับการโค้ชก็อาจจะไม่มีความชัดเจนว่าจะต้องทำอะไรบ้าง อาจจะเป็นเรื่องของใช้การโค้ชกับหน้างานครับ เป็น Coaching on job นะครับ และหรือเป็นรอบของการโค้ชเรียกว่า performance coaching ครับ พอประเมิน appraisal เสร็จแล้วก็ดำเนินการ coaching แล้วก็ให้ feedback ไปด้วย เพราะฉะนั้นทักษะของการโค้ชก็จะสามารถถูกใช้ในสถานการณ์ต่างๆได้ แน่นอนครับในบางกรณี คนที่มาขอรับคำปรึกษา มีความรู้สึกกังวล เครียด เราเรียกว่าเป็น dilemma นะครับ เกิดสภาวะลำบาก ตรงนี้ครับโค้ชสามารถที่จะใช้ทักษะการโค้ชในเรื่องของการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเขาครับ เปลี่ยนกรอบความคิดเขา พฤติกรรมเขาก็เปลี่ยนเป็นเรื่องของ Coaching for Potential ครับ ก็จะมาทำให้ผู้เรียนสามารถใช้กรณีศึกษาเพื่อทบทวนสิ่งที่ได้เรียนรู้อีกครั้งหนึ่งครับ เปรียบเสมือนกับการได้ฝึกใช้ก่อนออกไปเจอสถานการณ์จริงครับ ก็จะทำให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้เข้าใจ วิทยากรและโค้ชที่สอนก็จะมีการทำ role playing ให้เห็น แล้วก็ถอดบทเรียนให้ผู้เรียนได้เห็นภาพของการโค้ชอย่างชัดเจนมากขึ้นครับ สุดท้ายครับก็จะเป็นการ wrap up ให้ผู้เรียนได้เห็นภาพว่าโอเคงั้นการที่เราจะกลับไปโค้ชเพื่อสร้างผลการปฏิบัติงานที่ดีนั้น หลักการโค้ชที่ดีควรเป็นอย่างไรนะครับ และสิ่งที่ผู้เรียนในฐานะที่จะกลับไปเป็นโค้ชเพราะว่าผู้เรียนก็เป็นหัวหน้างาน แต่บางกรณีถ้าเกิดเราต้องการพัฒนาคนในฐานะโค้ชนั้น เราควรจะทำอะไรบ้างงั้นสิ่งที่โค้ชควรปฏิบัติเป็นอย่างไร และหรือสิ่งที่ coachee คาดหวังจากโค้ชเป็นยังไง ตรงจุดนี้ครับผู้เรียนก็จะตระหนักรู้ว่าอ๋อจริง ๆ แล้วทุกวันนี้เนี่ยเราอาจจะรีบสั่งน้องมากเกินไป ทั้งจริงแล้วน้องอาจจะอยากให้เราชวนคุยแล้วก็คิดถึงศักยภาพ เรื่องไหนที่เขาไม่รู้เราสามารถบอกได้ แต่เรื่องไหนที่เขารู้เราสามารถที่จะดึงศักยภาพเขาออกมาได้ครับ ก็จะทำให้เขาเกิดการเติบโต เกิดการเชื่อมั่น และสามารถกลับไปดำเนินการแก้ปัญหา หรือสร้างผลลัพธ์ได้ด้วยตัวเขาเองครับ ก็จะทำให้เราสามารถทำให้เขาเกิดผลการปฏิบัติงานที่สูงขึ้นเป็น High Performance ครับ สุดท้ายก็จะเป็นการบ้านที่ผู้เรียนสามารถที่จะนำกลับไปประยุกต์ใช้ในการโค้ชจริงในระหว่างการปฏิบัติงานครับ หลักสูตรการโค้ชเพื่อสร้างผลการปฏิบัติงานที่สูงขึ้น ก็จะมุ่งเน้นให้ผู้เรียนเกิดการเข้าใจและนำไปประยุกต์ใช้ได้ด้วยตัวเองทันทีครับ